สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เทคนิคการรับสิทธิ์เน็ตฟรีของกสทช.ให้คุ้มสุดได้ทุกคนทันที ไม่ต้องลงทะเบียน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดรัฐบาลและกสทช.เพิ่มเน็ตมือถือให้คนไทยอีก 10 กิก 1 คน 1 สิทธิ์ฟรี 30 วัน รายละเอียดนี้นะครับก็คือตรวจสอบและรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 30 เมษายน 63 นี้ 10 เมษายน 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ โดยวิธีนะครับก็คือกดดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออก เฉพาะเบอร์เดิมที่ลงทะเบียนก่อน 31 มีนาคม 63 อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นซิมที่ลงทะเบียนหลังวันที่ 31 นะครับ ก็คือซิมที่ลงทะเบียนเดือนเมษาเป็นต้นไปนี่จะอดแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ ต้องเป็นเบอร์ก่อนวันที่ 31 มีนาคม 63 นะครับ เมื่อท่านกดตามเลขนี้แล้วนะครับ ก็จะได้รับ SMS ยืนยันการรับสิทธิ์ ใช้งานได้ทั้งหมด 30 วัน ก็คือท่านกดวันไหนท่านก็จะได้รับสิทธิ์วันนั้นนะครับ แล้วก็นับต่อไปอีก 30 วัน หลังจากวันที่ท่านกดนะครับ และผมขอเตือนนะครับ เครื่องไหนที่ท่านต้องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ท่านต้องกดที่เครื่องนั้นเบอร์นั้นด้วยนะครับ ถ้ามี 2 ซิม ท่านต้องดูด้วยว่าท่านจะกดเอาซิมไหนนะครับ ท่านต้องการใช้ซิมไหน รับอินเทอร์เน็ต ท่านก็ต้องใช้ซิมนั้นกด ไม่ใช่ว่าท่านมีโทรศัพท์หลายเครื่อง จะกดเบอร์ไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับท่านต้องกดเฉพาะเบอร์ที่ท่านต้องการให้มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้เบอร์เดียวต่อคนนะครับ ท่านไม่ต้องเลือกเลยนะครับ ว่าท่านเป็นเบอร์ของค่ายไหน สามารถกดได้ทุกเบอร์ทุกเครื่องทุกค่ายนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเบอร์ที่ท่านกดเป็นเบอร์ที่ท่านต้องการจะใช้อินเทอร์เน็ต และนี่นะครับคือเฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทย นิติบุคคลไม่ได้รับสิทธิ์ ตรวจสอบและรับสิทธิ์กดดอกจัน170ดอกจันเลขบัตรประจำตัวประชาชนสี่เหลี่ยมและโทรออก และนี่นะครับเรียกว่าการรับสิทธิ์นะครับ กสทช.เขาใช้คำว่ารับสิทธิ์เขาไม่เรียกว่าลงทะเบียนนะครับ คือทุกท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์หมด ประชาชนคนไทยทุกคนได้รับสิทธิ์หมดนะครับ แต่นะครับบางคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมีโปรโมชั่นเกิน 10 กิกอยู่แล้ว อย่างเช่น 20 กิก 30 กิกต่อเดือนเนี่ยอันนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นที่กสทช.จะให้ท่านนะครับ มันแค่ 10 กิก ถ้าท่านมีอยู่มากกว่านี้อยู่แล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อันใดขึ้นมานะครับคือโครงการนี้นะครับเขาให้คนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะครับ หรือมีใช้แต่ไม่ถึง 10 กิกเขาก็จะให้นะครับ ถ้าท่านมี 5 กิก 3 กิก หรือน้อยกว่านั้นนะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตน้อยกว่า 10 กิกได้หมด แต่ถ้าท่านใดมีมากกว่า 10 กิกแล้ว เขาไม่ให้นะครับ เพราะว่าถือว่าท่านมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้ว บางคนอาจจะถามว่า เอ้าทำไมผมมี 10 กิกทำไมผมไม่ได้เพิ่มอีก 10 กิกเป็น 20 กิก อันนี้คือเป็นกติกาของเขานะครับ ถือว่าถ้าใครมีอยู่แล้ว 10 กิกเป็นต้นไปเขาไม่ให้นะครับ หรือบางท่านที่มี unlimit ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ บางคนมีอินเทอร์เน็ตที่ใช้แล้วไม่มีวันหมดนะครับ ใช้ได้ไม่อั้น อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ และก็นี่นะครับ เทคนิคการกดรับสิทธิ์นะครับ เพิ่มเน็ตมือถือ 10 กิกฟรี 30 วัน ทำอย่างไรให้ใช้งานได้นานที่สุด เลขนี้นะครับ 1 เช็คโปรโมชั่นฟรี ดอกจัน 165 ดอกจัน 1 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เลขพวกนี้ท่านควรจะจดไว้ด้วยนะครับเผื่อมันจะมีประโยชน์ เพราะว่าเดี๋ยวท่านได้อินเทอร์เน็ตมานะครับ ท่านก็อาจจะต้องเช็คที่หมายเลขพวกนี้นะครับ เพราะว่าที่กสทช.ให้มานะครับ มันแค่ 10 กิก 30 วัน เกิดวันเดียวท่านเอาไปดู YouTube ก็อาจจะหมดได้นะครับ เปิดดู YouTube ทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเช็คเลขพวกนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะบอกว่าโปรโมชั่นท่านเป็นอะไร และก็เลข 2 นี้นะครับ ดอกจัน 165 ดอกจัน 2 แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดโทรออก อันนี้คือเช็คยอดการใช้งานคงเหลือ ฟรีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านจดไว้นะครับ เผื่อท่านจะต้องกดใช้ว่าเน็ตท่านเหลือเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าท่านดูวิดีโอเนี่ยดูทั้งวันทั้งคืนไม่แน่นะครับ วันเดียวก็อาจจะหมดได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านเปิดความละเอียดสูงสุด แล้วก็นี่นะครับ 3 ให้กดรับสิทธิ์เมื่อโปรโมชั่นและยอดการใช้งานหมด จะใช้งานได้ 30 วันเต็มๆ ก็คือวิธีกดก็อย่างที่บอกนี้นะครับ กดรับสิทธิ์ท่านสามารถกดรับนะครับ ได้วันที่ 10 ถึง 30 เมษายน 63 เท่านั้นนะครับ นี่นะครับตัวอย่างการรับสิทธิ์ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ 8 โมงเช้าของวันที่ 10 นี้นะครับ เริ่มแล้ว นี่นะครับ สมมุติว่าเน็ตของท่านเนี่ยมันหมดวันที่ 15 เมษายน ท่านก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับ รอให้มันหมดโปรโมชั่นของท่านไปก่อน นี่นะครับ สมมุติว่าวันที่ 16 เมษายนเนี่ยโปรโมชั่นเดิมของท่านหมดอายุแล้วนะครับ ท่านก็กดรับไปเลยนะครับ 16 เมษายนอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ มันก็จะยาวไปถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับ แต่ถ้าท่านกดรับวันที่ 10 เน็ตของท่านก็จะไปหมดวันที่ 9 นะครับ เน็ตของท่านก็จะน้อยลงไป 6 วัน แต่ถ้าท่านกดตามอย่างที่ผมอธิบายนี้นะครับ ไปกดวันที่ 16 เน็ตท่านก็จะไปหมด 15 พฤษภาคม ท่านก็จะได้ใช้เน็ตเพิ่มขึ้นอีก 6 วันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนกดท่านต้องดูให้ดีนะครับว่าโปรโมชั่นของท่าน เหลืออีกกี่วันนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าท่านไม่มีโปรโมชั่นเดิมอยู่แล้ว ท่านไม่มีเน็ตใช้อยู่แล้ว กดรับได้เลยนะครับ รับวันไหนก็ได้เล่นวันนั้นนะครับ แล้วก็นับไป 30 วัน นับแต่วันที่ท่านกดรับ สมมุตินะครับ ถ้าเป็นบางท่านนะครับ โปรโมชั่นเนี่ยมันไม่ได้หมดเดือนเมษา มันได้ไปหมดเดือนพฤษภา มันเลยวันที่ 30 ไปแล้ว ถ้าจะให้คุ้มนะครับ ท่านก็มากดรับในวันที่ 30 หรือถ้าท่านกลัวพลาดก็ไปกดรับวันที่ 29 ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นวันรองสุดท้ายนะครับ พอท่านไปกดรับวันที่ 29 30 ท่านก็จะได้ยืดไปอีก 30 วันนะครับ อย่างน้อยท่านก็มีอินเทอร์เน็ตใช้เพิ่มขึ้นอีกหลายวันนะครับ ไม่ใช่โปรโมชั่นท่านไปหมดเดือนพฤษภาท่านมากดวันที่ 10 เมษาท่านก็แทบจะไม่เหลืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นทำตามที่ผมแนะนำนะครับว่าถ้าท่านเลยเดือนเมษาไปเนี่ยท่านก็กดวันท้ายๆแล้วกัน 29 30 เมษาท่านก็จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนนี้นะครับคืออินเทอร์เน็ตบ้านนะครับสำหรับบางท่านถามว่าอินเทอร์เน็ตบ้านให้กดรับยังไงสำหรับเน็ตบ้านนะครับเขาจะเพิ่มให้100 เมก ให้ทุกคนเลยนะครับ1คน1สิทธิ์ฟรี30 วัน แต่อันนี้นะครับหมายความว่าท่านมีอินเทอร์เน็ตที่บ้านใช้อยู่แล้ว ถ้าคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับไม่ได้นะครับ ได้ทุกคนนี่คือทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านอยู่แล้วนะครับ และต้องเป็นอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วไม่ถึง100 เมกนะครับ ถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตที่เลย100 เมกอยู่แล้ว ก็อดเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะให้ท่านไปทำไมนะครับ ให้ท่านกลายเป็นท่านจะช้าลงนะครับ รายละเอียดนะครับก็คือไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผู้ให้บริการอัพให้เองตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 63 ใช้ได้ฟรี 30 วัน ก็คือในขณะที่ผมทำคลิปเนี่ยเขาอัพให้แล้วนะครับ ท่านไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เขาเพิ่มให้ทันที สำหรับผู้ใช้ ADSL และสายทองแดง จะอัพ speed ให้สูงสุด เต็มประสิทธิภาพของอุปกรณ์ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าให้เท่าไหร่ แต่คาดว่านะครับน่าจะประมาณ 50 เมก น่าจะเป็นข้อจำกัดของอุปกรณ์พวกนี้นะครับ มันไม่น่าจะได้ถึง100นะครับ ส่วนนี้นะครับสำหรับผู้ใช้ไฟเบอร์ ถ้าความเร็วที่ใช้อยู่ไม่ถึง100 เมก จะอัพ speed ให้เป็น100 เมก ส่วนใหญ่ไฟเบอร์ที่ว่าช้าๆอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 50 เมกมั้งครับ ก็จะเพิ่มให้เป็น100 เมกนะครับ ฟรี 30 วันเหมือนกัน ไม่ต้องทำอะไรเลย เขาเพิ่มให้ทันที กรณีผู้ใช้มีหลายสิทธิ์ จะได้รับเพียงสิทธิ์เดียว กรณีที่ได้รับ อัพ speed แล้วจะมีการส่ง SMS ยืนยันกลับไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เฉพาะผู้ที่มีสัญชาติไทย และก็นิติบุคคลไม่ได้รับสิทธิ์ ส่วนนี้นะครับรายละเอียดของโครงการนะครับ กสทช.ย้ำกดรับสิทธิ์เน็ตฟรี 10 กิก เริ่ม 10 เมษายน 8 โมงเช้า เน็ตบ้านไม่ต้องทำอะไร อัพ speed ให้อัตโนมัติเที่ยงคืนนี้ เพิ่มอินเทอร์เน็ตเป็น 100 เมกต่อวินาที เมื่อวันที่ 9 เมษายน นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ เลขาธิการกสทช.ร่วมกับผู้ประกอบการโทรคมนาคม แถลงผ่านไลฟ์เฟซบุ๊ก กสทช.เกี่ยวกับมาตรการสนับสนุนอินเทอร์เน็ต ให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด-19 ว่า ขณะนี้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมทุกรายมีความพร้อม ที่จะสนับสนุนมาตรการเพิ่มอินเทอร์เน็ตไร้สายให้กับประชาชน 10 กิกสำหรับอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือและ 100 เมกสำหรับอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์บ้าน ผมอธิบายสักนิดนะครับไอ้10 กิกของโทรศัพท์มือถือนี่คือความจุนะครับคือขนาดข้อมูลคือ 10 กิกส่วนอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ100 เมกนี่คือเป็นความเร็วนะครับคือถ้าเป็นบ้านนี่คือความเร็วถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือนี่ความจุนะครับปริมาณข้อมูลมันต่างกันนะครับโดยอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์บ้านปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้บริการอยู่ 1.2 ล้านครัวเรือนในเวลาเที่ยงคืน 1 นาที จะเข้าสู่วันที่ 10 เมษายนจะเพิ่มอินเทอร์เน็ต 100 เมกในทันที ส่วนการเพิ่มอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือ จะเริ่มเปิดให้กดรับสิทธิ์ได้ในเวลา 8 โมงเช้าตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนถึง 30 เมษายน 2563 ซึ่งประชาชนพิมพ์ ดอกจัน 170 ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกจากนั้นรอประมาณ 5 นาทีจะมี SMS ตอบว่า ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว อย่างไรก็ดีประชาชนไม่จำเป็นต้องกดรับสิทธิ์ดังกล่าวในวันที่ 10 เมษายนพร้อมกันสามารถกดรับสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ โดยสิทธิ์ดังกล่าวจะสามารถใช้ได้ 30 วันนับตั้งแต่วันที่กดรับสิทธิ์ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการกดรับอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับถ้าท่านที่มีอินเทอร์เน็ตเดิมอยู่ก่อนแล้วท่านก็ดูว่าท่านหมดวันไหนนะครับแล้วท่านก็ค่อยไปกดรับสิทธิ์ในวันที่โปรโมชั่นเดิมของท่านหมดแล้วหรือว่าถ้าโปรโมชั่นของท่านหมดหลังวันที่ 30 นะครับท่านก็มากดวันที่ 30 แล้วกันหรือใกล้ๆวันที่ 30 นะครับท่านก็จะมีเน็ตใช้ต่อไปอีก 30 วันนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ